สวัสดีครับ พบกับ วี ที อาร์ พง Channel นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาดูงาน โอท็อป ที่เมืองทองธานีนะครับ
สำหรับงานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ แปด นะครับ จนถึง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเพื่อนๆ
ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับเพื่อน อ่า เป็นงาน ศิลปะหัตถกรรมนะครับ พื้นบ้านของแต่ละจังหวัดนะครับ ขึ้นชื่อ
เริ่มตั้งแต่อาหารการกินนะครับ แล้วก็เครื่องใช้เครื่องประดับบ้าน อของ โอท็อป ของงานศิลปะของแต่ละจังหวัดนะครับ มาโชว์อยู่ตรงนี้หมดนะครับ เพื่อนๆ
พาเพื่อนเข้าไปดูนะครับ ว่า มี อะไรมั่ง ที่น่าสนใจนะครับ
ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับเพื่อนๆลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะเพื่อนๆ ตามเข้าไปดูนะครับว่า โอท็อป ที่เมืองทองธานีนี้มีอะไรดีน่าสนใจนะครับ ตามไปเลยครับ นี่ครับ นี่คือหอข้างในแล้วนะครับ จะมีแผนที่บอก แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อน Impact Challenger นะครับเพื่อนๆ มาทางเข้า นี่นะครับงาน โอท็อป Mid Year สองศูนย์สองสี่ แปดถึงสิบหก มิถุนายนนะครับ เข้ามาโซนนี้ก็ เป็น พวก เสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้า โอ้รู้สึกจะเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆ จะแบ่งเป็นโซนนะครับ นี่เสื้อผ้า นครศรีอยุธยา นะครับ อันนี้ราชบุรี ประจำจังหวัดนะครับโซนใครโซนมัน ผ่านเพื่อนเดินดู
ไม่รู้ตรงไหน อันนี้เป็นโซนนะครับ เป็นล็อกใครล็อกมันนะครับ อ่า อันนี้เป็นลาดของราชบุรี ลพบุรี นะครับ อันนี้ของประจวบจันทร์ ปทุมนะครับ อันนี้ของ จังหวัดแพร่ จังหวัดแพร่ อันนี้เป็นการลงทองนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น อของ น้ำหอมนะครับ สมุนไพร นี่ครับ ต้องดูเป็นล็อกนะครับเพื่อนๆตรงต้นเสาแล้วกันนะครับ ต้นเสา โซนเครื่องหอมน้ำหอมก็ตรงกับ ต้นเสาที่สามสิบหกนะครับมี ต้นเสาบอกนะครับเพื่อนๆดูสัญลักษณ์ต้นเสา นี่ พวกยาหม่อง ตะไคร้ฉีดยุง เครื่องสมุนไพรนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของกิน อันนี้ล็อกหนึ่งล็อก สอง ล็อกสาม อันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าว ปลาสลิดสิงห์บุรี พวกปลา นี่สิงห์บุรีนะ ปลาสลิดปลาช่อน นะครับ ปลาช่อน
วันนี้โรงงานมาอีก
นี่นะครับเพื่อน ต้นเสาที่สามสิบแปดนี่เป็น ปลา เดี๋ยวจะย้อนขึ้นไป ทางสี่สิบขึ้นไปนะครับต้นเสาที่ สี่สิบขึ้นไป ฝั่งนี้ก็ ผลไม้ สุพรรณบุรีอ่างทอง แถวภาคกลางนะครับ เป็นหมูทุบ นะครับ อ่างทอง สมุนไพรเชื่อม ครับ มีเม็ดมะม่วง เครื่องสมุนไพรก็เยอะเหมือนกันนะครับเพื่อน หอมระเหย ฝั่งโน้น อันนี้เป็นของ แห้งอบแห้งเม็ดมะม่วง จังหวัดกระบี่นะโซนภาคใต้นะครับเพื่อน อันนี้โซนกระบี่ มะม่วง สองถุงสี่ร้อยห้าสิบ ครับ เม็ดมะม่วง นี่ครับ อันนี้ชุมพร อันนี้ชุมพร ขนม ปั้นสิบ นี่ขนมปั้นสิบนะครับ นี่ชุมพร
ไอ้เนี่ยมีโปรโมชั่นถึงเดือนมิถุนายนเนี่ย
มีกุ้งแห้งอันนี้ตรังนะครับ ตรังมีปลาอินทรี ปลาหมึก แห้งนะครับ นี่ปลาอินทรีเค็ม นี่ครับ อันนี้นราธิวาสนะครับเป็นทุเรียนกวน นี่ โซนภาคใต้ส่วนมากจะอยู่ ต้นเสาที่สี่สิบ นะครับสี่สิบถึง สี่สิบสองนะครับ โซนภาคใต้ นราธิวาส อันนี้ส้มนครศรีครับ นครศรีธรรมราช ปัตตานี มีอะไรบ้างปัตตานี โรตีกรอบ ลูกหยี ปัตตานีนะครับ
เดินผิวเปล่าก็ต้องเดินไป แต่มันจะมี
นี่ พวกอาหารทะเลนะครับ แห้งๆ ซื้อได้ปัตตานี ต่อมา ตรงนี้ก็เป็นทุเรียนกวน พังงา พังงามีอะไรปลาอบแห้ง กุ้งเสียบ นี่ครับ กุ้งแสบ พังงานะครับ กุ้งเสียบ ของฝาก พังงา กุ้งแห้ง กุ้งเสียบ นะครับ ตรงนี้ข้าว
ไส้ปลา นี่ไส้ไก่หยองอันนี้ปลาและเห็ดค่ะ ข้าวแกง
พัทลุง เนี่ยส่วนภาคใต้นะครับ ให้ดูส่วนภาคใต้ นี่กุ้งหวาน กุ้งแก้วนะครับ กุ้งแก้ว ข้าวสังหยด เมืองพัทลุง ข้าวสังหยด
ป้าไปมา
เป็นข้าวกล้องนะครับ ข้าวเกษตรอินทรีย์ นี่ฮะ
หยดพัทลุงเลยจ้า
พัทลุง อันนี้เป็นข้าวอินทรีย์เหรอ
ข้าวอินทรีย์ปลอดสารพิษเลยจ้า
อ๋อ
ข้าวสวยนุ่มข้าวต้มอร่อยนะจ้า
เหรอ นี่ครับ มาจากพัทลุง
มาจากพัทลุงเลยจ้าของแท้เลยจ้า
ของแท้เลย ถุงละกิโลเหรอครับ
หนึ่งกิโลจ้าเจ็ดสิบบาทเองจ้า
อ๋อ
แบบนี้หนึ่งกิโลเจ็ดสิบ
เนี่ย หนึ่งกิโล
อันนี้แบบนุ่มนะหุงผสมข้าวขาวได้เลยจ้า
อ๋อ
ข้าวสวยนุ่มข้าวต้มอร่อย
นี้อยู่ล็อก ล็อกที่ต้นเสาที่สี่สิบสองนะครับเพื่อน
จ้า เอ็ม ห้าสี่เอ็ม
อ่า
เอ็ม ห้าสี่จ้า
M M M ห้าสี่
พัทลุงเลยจ้า
พัทลุงนะครับเพื่อนต้องการข้าว สังหยดใช่ไหมพี่
สังหยดพัทลุง
พัทลุงขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผม เนี่ย โอ้โหพัทลุงมาเยอะเหมือนกันครับ ระนอง ควน ทับหลี จังหวัดระนอง ผม ไป ปลาอินทรีแห้งนะครับ ลูกหยี ปลาทุบ ปลากระพงหยอง สงขลา โซนภาคใต้ส่วนมากจะเป็นอาหารของทะเลนะฮะ ของทะเลแห้ง ปลา ทะเลอบกรอบ น้ำพริกบางกุ้ง อันนี้สงขลา นี่ข้าวสังหยดมึก ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ครับ สุราษฎร์ธานี อันนี้สุราษฎร์
ไข่เค็มไชยาจ้า ของฝากจากสุราษฎร์เลยจ้า
ไข่เค็มนะครับสุราษฎร์นี่ขึ้นชื่อชัยยา ไข่เค็มชัยยา
ไข่เค็มไชยาจากสุราษฎร์เลยจ้าใหม่ๆกันเลยนะจ๊ะ
นี่ของแท้มาจาก
ต้มได้ทอดได้
ชัยยาครับ
ได้ยำได้จ้า
มีทั้งไข่
ไชยาไข่แดง
ทอดนะฮะ ไข่เค็มดิบ ไข่เค็มลวก ไข่เค็มต้มสุกนะครับ นี่ ถ้าใครลงใต้ก็จะเห็นนะไข่ ไข่แดงชัยยานะครับ สุราษฎร์ธานี ไข่เค็มไข่เค็มชัยยา นี่สตูล
ขนมผูกรักค่ะ
ฝั่งนี้ ผูกรักขนมผูกรัก สตูลนะครับ
นั่นเจ็ดสิบบาทค่ะ
นี่ขนมผูกรัก
สามถุงร้อย
กุ้งแก้ว
ทองค่ะ
อันนี้เข้ามาทางโซนภาคกลางขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ สมุทรสงคราม สมุทรสงครามนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องเอ่อ น้ำตาลมะพร้าวนะครับเพื่อน น้ำตาลมะพร้าว ตาลแท้คืออัมพวา น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าว ปลอดสารพิษนะครับ นี่ราชบุรี
หมูหวานโบราณค่ะ เป็นแบบเปรี้ยว
นี่นะครับ อ่าโซนต่อไปเพชรบูรณ์นี่ นครราชสีมานะครับ อันนี้ก็เข้าสู่แบบ โซนภาคกลางพระนครศรีอยุธยา
ไม่นั่งดิ
ราชบุรีลพบุรี
พออยู่เสาร์นี้
เพื่อนๆคลิปนี้ก็ยาวเกินไปครับ ก็จะขอหยุด อี พี หนึ่งไว้ เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับเพื่อน ติดตาม อี พี สองนะครับ ตอนต่อไป ครับ สวัสดีครับเพื่อน